กี่วันนะครับกี่วันนะ2 วันนะฮะ2 วันนะครับนี่คือ2 วันที่เราซ้อมกันมาแบบไม่หยุดเลยนะฮะเรียกได้ว่าทุ่มเทมาก ต้องเท้าความก่อนว่า ส่วนตัวผมเองเป็นครูสอนวิชาศิลปะนะครับผมแล้วก็ครูโชคชัยเนี่ยสอนวิชาดนตรีนะครับผมก็จะมีในรายวิชาที่เป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการไม่ว่าจะเป็นการ เล่นกีตาร์นะครับผมแล้วก็การร้องเพลงนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถของนักเรียนของเรานะครับผมอาจจะมีติดขัดบ้างนะครับ นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านร่วมให้กำลังใจนักเรียนของเรานะครับเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับผมสำหรับนักเรียนของเรานะครับกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬานะครับผมการเล่นดนตรีนะครับพวกเราทุกคนนะครับชาวสันติพัฒน์พยายามจะส่งเสริมและก็ผลักดันทุกกิจกรรมที่จะส่งผลดีนะครับกับลูกๆนักเรียนของเราทุกคนนะครับซึ่งการแสดงต่อไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราซุ่มซ้อมแล้วก็เตรียมกันมาในรายวิชาดนตรีเหมือนกันนะครับผมถ้าไม่เป็นการเสียเวลาแล้วผมรบกวนทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นม.6 หน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ บทเพลงแรกนะคะ
มื้อเช้าบ้านเขาสิมีงานแล้วก็คนเป็นน้องแฟนละคนเจ้าแพงปานกลางสิแต่งงานแล้ว
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วคนถูกซ้อมแซวแซวเลยโทรมา บอก
เฮามันคนบ่ที ก็จึงย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้ เขาจัง บ่รู้ตนจึงกล้าข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับ อย่าขึ้นหอดภาพเขาจับพา ขวัญ ให้เหตุใจสาเจ้ ปล่อยเขาไปสวรรค์ ให้เขาได้เฮียได้พักอันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากให้ไปสิบหูเจ้าบ่าวซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสาบาน
ให้เหตุใจสลาคมตานอนให้ลำอย่าขึ้นหอดภาพเขาจับพา หวัง ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เฮียได้พัก อันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้า ได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากให้ไปสิบหูเจ้าบ่าวคอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสาบาน คอยบอกเขา เบาเบา ไปถอนคำสา บาน ขอบคุณค่ะ